สบายดีเพื่อนๆ อยู่กับข้อย Seng Phet Official วันนี้ข้อยจะมาสอนหรือมาแบ่งปันวิธีเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ใน YouTube เฮ็ดแนวใดเนาะ ก่อนที่จะไปเรียนรู้วิธีเฮ็ด อ่าก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ข้อยเด้อเพื่อจะได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆ เอาเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เราไปเรียนรู้วิธีเฮ็ดเลยเนาะ ข้อยแนะนำให้เจ้าเข้ามาที่การตั้งค่าคลิกเข้าไปเลย หลังจากนั้นให้เจ้าเลื่อนลงมา มาเบิ่งคำว่า Google เนาะ คลิกเข้าไปเลย นี่ หลังจากนั้นให้เจ้ามาเบิ่งที่จัดการบัญชี Google เนาะ ให้เจ้าคลิกเข้าไปเลย จัดการบัญชี Google มันจะเขียนคำว่าหน้าแรกแล้วก็ข้อมูลส่วนบุคคลเนาะ ให้เจ้าคลิกเข้าไปที่ข้อมูลส่วนบุคคล คลิกเข้าไปเลย นี่มันจะเป็นหน้าต่างแบบนี้เนาะ ให้เจ้าเบิ่งไปที่โปรไฟล์เนาะ ก็คือรูปลุ่มก็คือรูปภาพช่วยปรับเปลี่ยนบัญชีในแบบของคุณเนาะ ให้เจ้ากดจิ้มไปที่อ่าวงมนแล้วเห็นรูปของเราเนาะ คล้ายๆแบบเป็นตัวกล้องอะเนาะ คลิกเข้าไปโลด นี่มันจะเขียนคำว่ายกเลิกหรือว่าตั้งค่ารูปโปรไฟล์เนาะ ให้เจ้าคลิกเข้าไปเลย นี่มันจะมีคำว่าถ่ายแล้วก็เลือกรูป ถ้าคนที่มักถ่ายก็ถ่ายเนาะแบบถ่ายเดี๋ยวนี้เนาะ ถ้าคนที่บ่มักถ่ายก็เข้าไปที่เลือกรูปภาพเลย นี่ อย่างข้อยเอารูปนี้ใส่เนาะ อันนี้เป็นเพียงทดลองหรือสาธิตให้เบิ่งเด้อ ให้เจ้าคลิกเข้าไปที่รูปรถนี่ หลังจากนั้นให้เจ้ามากดที่ยอมรับ กดที่ยอมรับนี่เนาะ นี่ เห็นบ่เรียบร้อยแล้วเนาะทำการเปลี่ยนไปที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวค่อยจะเข้าไปที่ YouTube ว่าเราเปลี่ยนสำเร็จเรียบร้อยบ่กรุณารอท่าแป๊บหนึ่งนี่เรียบร้อยแล้ว ง่ายๆเนาะวิธีเนาะหวังว่าเพื่อนๆคนใดก็น่าจะเฮ็ดได้เนาะตัวนี้ ถ้ามักก็เอาไปใช้ได้เด้อวิธีนี้ง่ายๆเนาะเฮ็ดได้เฮ็ดด้วยตัวเองก็ได้ แนวใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เด้อเพื่อจะได้ทำคลิปใหม่ๆ แล้วก็แบ่งปันความรู้ให้เพื่อนๆเนาะ เอาขอขอบใจสบายดี